สวัสดีครับเพชรขุนหาญ ป.เปาอินทร์ครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ไฟต์นี้เก็บตัวมาก็ รวมๆลดน้ำหนักด้วยช่วงนั้นน้ำหนักขึ้นก็ประมาณ2 เดือนครับ
ซ้อมอยู่ที่ไหนไฟต์นี้
ไฟต์นี้ซ้อมที่ลำปางครับซ้อมที่ค่ายมวยนันตาดีมวยไทยยิมครับ
อ๋ออยู่ที่นู่นเลย
ครับ
แล้วมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมมาที่นั่น
มี พี่ก้องครับหัวหน้าค่ายเป็นพี่ดวงดีสิทธิ์เติมทรัพย์
อืม ก็คือพวกในค่ายช่วยกันนะเนาะ
ในค่ายช่วยกัน
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ตอนนี้20 ปีครับ
เราสูงเท่าไหร่
165
น้ำหนักก็ปล่อยมากี่กิโลครับ
57 58ครับประมาณ
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
ได้ทุกสไตล์เลยครับ
แล้วอย่างวันนี้เราเจอกับเชอรี่ เคยเจอกันมาไหม
ไม่เคยครับ
อันนี้ไฟต์แรกเลย
ไฟต์แรก
แล้วได้ศึกษาเกมการต่อยเขามาปะ
ยังเลยครับเพราะว่ายังไม่เคยเห็นเขาต่อยด้วยอะไรด้วยวันนี้ก็มาแก้บนเวทีเอา
อ๋อก็เลยไม่รู้ ก็เลยไม่รู้ว่าเขาเป็นมวยแบบไหนเนาะ
ครับ
แล้ววันนี้เราวางเกมวางแผนไงดี
ก็รัดกุมเหมือนเดิม
ก็ค่อยๆไปก็ตามสไตล์แล้วก็ดูอาวุธเขาด้วยว่ามาแบบไหนใช่ป่ะ
ใช่ครับ
ยังเปิดโควิดมานี่เราต่อยกี่ไฟต์ละ
ไฟต์แรกเลยครับเปิดหัวไฟต์แรกเลยขอหัวเลยครับ
วันนี้ไฟต์แรกเลย แต่เราก็ซ้อมอยู่
ซ้อมตลอดครับ
ร่างกายเป็นไงสมบูรณ์
สมบูรณ์ครับผม
ร่างกายสมบูรณ์เรื่องระบบหายใจดี
ดีครับ
ไม่มีปัญหาเนาะ
ยังไม่มี
อ๋อนี่เป็นไฟต์แรกเลย
ไฟต์แรกครับ
โหหยุดไปทั้งหมดกี่เดือนเนี่ย
อุ้ยเป็นเกือบปีเลยมั้งครับ
เกือบปีนะ
ครับก็ช่วงนั้นมีปัญหากับอีกฝั่งนู้นด้วย
ก็เลยแบบเลยหยุดยาวไปเลย
ครับหยุดยาวไป
ก็เลยเพิ่งได้มาในไฟต์แรก
ใช่ครับ
แต่ก็เรื่องร่างกายไม่มีปัญหาเต็มร้อย
ไม่มีครับเต็มร้อยทุกไฟต์ครับ
อย่างไฟต์นี้เราคุมมากี่กิโล
คงว่าไม่เยอะครับ2-3-4 โลประมาณนี้
แล้วเราต่อยไฟต์สุดท้ายไว้นั่นต่อยไว้ว่า เป็นไงผลวันนั้นผลว่าไง
ไฟต์นั้นแพ้พี่โชคดีครับ
อ๋อจังหวะเดียวโชคดีแล้วก็แพ้เขาด้วยวันนั้นเวทเท่าไหร่ตอนนั้น
ครับไป วันนั้นเวทโดนบีบลงมา111ครับเพราะว่าเวทเรา113 112 113เนี่ยครับ
แล้ว อ๋อ แล้วอย่างวันนี้เราต่อยเวทเท่าไหร่
118ครับใหญ่ขึ้นมา
ใหญ่เพราะเราตัวใหญ่ขึ้นเนาะ
ปล่อยตัวปล่อยขึ้นมา
มีในปัญหาเรื่องน้ำหนักไหม
ไม่มีครับผม
เราเมื่อกี้ซ้อมแล้วสอบแล้วเป็นไงบ้าง
สอบก็เกินอยู่แค่.3ครับเดี๋ยวก็
จุดสาม
แค่.3 0.3ครับ
จุด 0.3โอ้โหเดินไปเดินมานี่เดี๋ยวนั่งรอนี่เดี๋ยวเอาขึ้นตาชั่งได้เลย
ใช่ครับ
น่าจะไม่มีปัญหาเลย
ไม่มีปัญหาครับ
แล้วเราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดนี้กี่ไฟต์แล้วประมาณที่ต่อยมาทั้งหมดเลย ถึง100ยัง
โอ้ยก็เกินอยู่ครับ
เกินอยู่เนาะเราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
เป็นคนจังหวัดศรีสะเกษครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ครับก็วันนี้ผมเพชรขุนหาญ ป.เปาอินทร์ครับก็ ขอให้พี่น้องชาวศรีสะเกษครับชาวขุนหาญนะครับเป็นกำลังใจผมนำครับมื้อนี้ก็สิเต็มที่สิแจ้งเกิดให้ได้ครับ
ถึงจะหยุดเป็นเกือบปีแต่ก็ไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหาครับ
สบายสบายร่างกายพร้อมนะโอเคขอบคุณมากน้องชาย
ครับผมพร้อมครับ ครับสวัสดีครับ